บอกว่าเมื่อกี้หลุดไปเมื่อกี้
รักนะคะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเชน SMY นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดีดกีตาร์ร้องเพลงในเกม Free Fire นะครับ จะเป็นไงก็ไปดูกันครับ
มีหมดเลย
ก็ดูสิ ไหนบ้าง
มีเกาะสวรรค์ทะเลทรายแต่อันดับ CVC เกาะสวรรค์แล้วก็ CVC ทะเลทรายแล้วก็โซเฟียตาย
มีเกาะนรก
จะเอาหมวดไหน
มีเอาหมวดเกาะนรกอะ
หมวดเกาะ เกาะเหี้ย เกาะอะไรอะเกาะ
เกาะ เอ้ยทำไมพูดไม่เพราะเลยอะโห ทำไมเป็นเด็กแล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะ
เออเป็นเด็กแล้วมันพูดไม่เพราะเลยอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดิโอ้โหจะรีบไปไหนแล้ว
อุ้ย ไม่กดผิด
จะรีบไปไหนแล้วโอ้โหเอ้ย รีบเป็นเพื่อนกันหมดเลยปะเนี่ยสามคนเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหนูต่างจากพวกเอ้ยหนู
ไม่
ลิ้นพัน
จะหนูหรือจะผมเอาอะไรให้แน่
หนู
อ๋อ <laughs> ผู้หญิงผู้ชายกันแน่เนี่ย
เป็นกระเทยครับเอ้ยเป็นกระเทยค่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่อะเสียงไม่ใช่แล้วเสียงไม่ใช่แล้ว
เป็นกระเทยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไหนน่ะเป็นกระเทยนะใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เป็นกระเทยค่ะเป็นกระเทย ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่าใน คนที่พูดอะคนไหนอะ
คน
SOMA
ไม่ใช่อะเออใช่ใช่สมชายสมชายใช่ใช่
ใช่ไหม
ปกติมีเคยมีผู้ชายดีดกีตาร์ให้ฟังไหม
มี
จริงเหรอ
มี
จริงเหรอแล้วชอบป่ะ
จริง ไม่เออก็ชอบนะหลงเสียงมันออกทองแดงทองแดงอะ
<laughs>
ไม่รู้
ทองแดงทองแดงคืออะไรวะ
คือ คนใต้นะ
นะฮะ
กูเป็นคนใต้แต่กูพูดกับ
คน กลางนั้น
กลางอ่ะ
อ๋อแล้วปกติ ชอบหรือไม่ชอบอ่ะเพราะพี่เพิ่งหัดดีดกีตาร์พี่อยากลองร้องให้ฟังไง
อ่ะร้องร้องร้องอยากฟังอยู่พอดี
แต่ไม่รู้มันจะฟังได้หรือเปล่านะเพราะพี่ก็เพิ่งหัดร้อง ไม่ใช่ร้องไม่ดีเด็ด
ครับครับ
พี่แป๊บนึง
เตะพี่ออกนอกห้องเลยนะ
มีกี่โมงไป พี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวแป๊บจะอัด
ฮะ เอาอัดทำไม อัดทำไม
เออพี่เดี๋ยวพี่ดังแน่นอนอันนี้อะไรส่งมาให้กูด้วยเดี๋ยวกูจะ
ฮะ อัดทำไมฮะ
ไม่มีอะไรพี่
พี่ดังแน่นอน เดี๋ยวพี่ดังแน่นอน
อัดทำไม โอ้ยอย่าเลยมันจะร้องไม่ดีเลยมันจะโดนด่าเขาด่าพ่อเอา
วันเลย ไม่พี่ก็เสียงเพราะ
อัดไม่ตัดอัดค่ะพี่ร้อง
พี่เพิ่ง พี่เพิ่งหัดดีดไง
อันนั้น เลยอ่ะพี่ร้องเลยไหนมึงแสงเกงเนาะแม่ง
เอายัง
ได้ได้ค่ะพี่เขา
อ่ะ พี่ร้องเลยพี่ร้องเลยพี่
เพิ่งหัดมาแค่นิดเดียวนะ
ครับผม
เออ
พอไหมนะ เอายัง
ร้อน
จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาจากกันไป เป็นไงบ้างอะ
ไออิ่มมึงเป็นไร พอพอ
พอฟังได้ปะ
ได้พี่
ว่า
พี่จะร้องเพลงนี้หน่อยได้ไหม
เพลงอะไรอะ
เพลงนี้ที่น้องร้องเมื่อกี้อะไรเราจะทำตามสัญญา
มัน
ร้องเพลงนี้ดิ
ไม่เคยร้องอะไม่เอาเพลงเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่เคยฟังเพลงเนี้ย ไม่เคยร้องอ่ะ ฮัลโหล
สวยงามนะ
เหรอ
บอกว่าเมื่อกี้หลุดไปเมื่อกี้
รักนะคะ
เฮ้ย <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่องบอกเสร็จแล้วก็ไปเนี่ยนะ
ไปร้องเพลงให้มันไม่ได้เหรออีหาเนี่ยมั่วไปหมด
ทำไม โอเคโอเคไปละ
เชิญไม่รับด้วย
บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับเชน SMY ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ